วันนี้มาทำอะไรกันตรงนี้คะ
จิกกัดพี่เมธค่ะ หล่อเล่น
Happy birthday, Happy birthday to
ดอกไม้เต็มไปหมดอันน้องวางเลยจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนขอบคุณครับ
อ่ะเป่าเป่า
เอาเลยนะ
อย่าเพิ่งวางกัน
เอา make a wish ก่อน
ในโอกา
พี่เพ้งอวยพรแล้ว
อายุครบ 24 ในปีนี้
พี่อวยพรเร็ว
ครับก็ขอให้น้องเมธมีความสุขภาพแข็งแรงนะครับมีแต่ความโชคดี แล้วก็ได้คนที่ใช่เร็วๆกิจการเจริญรุ่งเรือง
นะ
ด้วย
เซอร์ไพรส์มากเลย
ปีหน้าจะเปลี่ยนเป็นเค้กแต่งงานใช่ไหมพี่เมธ ปีนี้กินเค้กวันเกิดไปก่อน
เอาคนวันเกิดว่าไงบ้างคะ
ฮะ อีกแล้วพี่ป้อ
อวยพรวันเกิดให้พี่เมธค่ะ
คนไหนอะพี่เมฆคนไหน
คนหล่อๆคนนั้นนะคะโสดด้วยนะตอนนี้กล้ามแข็งมาก
อย่าลงเฟซนะ
ฟิตมาก
รวย
แผเยอะ
โสดจีบได้
โอ้โห
กล้ามแข็งมาก
พี่ป้อ
หล่อมาก
ไอ้เขานะครับพี่ป้อ
ไหนช่วยบอกสิคะ
เอาไว้พรเมธเหรอคะขอให้หล่อวันหล่อคืน มีเงินทองเหลือใช้ ชาติอีก10ชาติก็ใช้ไม่หมดหาแฟนได้ดีๆ รวยๆ สวยๆ น่ารัก ไม่มาก่อเมธกินขยันทำมาหากินทำให้ผัวรวยขึ้นนะคะ
สาธุสาธุ
รวยแน่นอนรวยแน่นอน
นะคะหาได้เมื่อไหร่อย่าลืมมาซื้อเพชรทองเจมส์นะคะได้ค่ะของชำร่วยด้วยค่ะ
ที่ทองหล่อด้วยการสวยของ
ของชำร่วยด้วยค่ะจัดไปค่ะ
ด้วย วันเกิดแล้วครับ ก็อวยพรให้ น้องเมธนะครับ สมหวังเร็วๆครับ แบบตัดสินใจรีบๆตัดสินใจได้แล้วเพราะมีสาวหลายคนรีบตัดสินใจว่าจะเอาคนไหน
ขอบคุณทุกคนมากนะขอบคุณพี่ป้อด้วยขอบคุณพี่ด้วย
ค่ะยินดีมากค่ะ Happy Birthday สำหรับหนุ่มน้อยอายุ 24 ปีวันนี้ด้วย
24 สลับ